โอ้โห วันนี้อากาศโคตรดีอ่ะ โอ้โห แสงแดดส่อง เฮ้ย เฮ้ย รู้ตัวอะไรวะ นี่แค่ Happy Ghast ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหก และในคลิปนี้ครับ ผมต้องตามหามันให้ได้ โดยเล่นในโหมด hardcore ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ เพราะทุกคนกดเนี่ย คลิปต่อไปมันจะตามมาอย่างรวดเร็วเลยครับ โอเค เกิดมาละ ทำไงทีนี้ เกิดมาแล้ว ตัดไม้สิครับ รออะไร ไป โอเค ตัดไม้เสร็จ ครับอะไรครับ ตัวครับ ในช่วงต้นเกม ผมก็หาของปกติเลยนะครับ แล้วก็หาเหมืองไปด้วย เพื่อที่ว่าผมจะได้อัปเกรดอุปกรณ์ให้ไวขึ้นครับ โอเค เดี๋ยวผมหานี่เสร็จละ นี่ดีกว่า ไปหาเหมืองดีกว่า นี่ เป้าหมายคือ เป้าหมายของเราคือ หาอะไร หา Happy Ghast Happy Ghast Ghast ที่มีความสุข นี่ ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เจอผึ้ง เจอผึ้ง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อน ก่อนเข้าเหมือง เดี๋ยวไปหาผึ้งก่อนแป๊บนึง ผึ้ง ทักทายหน่อย เฮ้ย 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 โอ้ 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 ชิบหายเลือดครึ่งหลอด แม่ง ผึ้งแถวนี้แม่งเถื่อนว่ะ หัวเอาเกือบตายเมื่อกี้อะ เอ้า จะมืดแล้วนี่หว่า โอ้ดูดิ โอ้โอ้โห แม่ง จะมืดแล้วของ ของในตัวมันยังไม่มีเลยปาปาลาปาปาลาซา เอ้า มองหน้าเหรอ ฮะ อย่าหน้าหนีดิ มองหน้าทำไมเมื่อกี้ หืม มองหน้าทำไม ฮะ เฮ้ย หมา หมา เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง คุ้นๆ ไปเจอ โอ้ แม่ง กูวิ่งเป็นวงกลมเลย โอ้โห แม่งเหมืองก็ไม่เจอ ทุกคนครับ เห็นผมไหมครับ ใช่ครับ ในตอนนี้เนี่ย ผมวิ่งเป็นวงกลมเลย ถ้าให้พูดจริง ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองหรอกนะครับ ว่าทำยังไงถึงเป็นแบบนี้ แต่เป็นว่าช่างมันเถอะครับ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ย ปัญหามันก็ต้องมีทางแก้ครับ เพราะถ้าเราไม่แก้เนี่ย มันก็เหมือนดักแด้ที่หา เดี๋ยว อัน อันนี้อาจจะได้ว่ะ โอเค เออ เจอ โอ้ สวยเลย โอ้ โอ้ โอ้โห สวย แล้วก็อีกที่หนึ่ง เฮ้ย โอ้โห ขึ้นมาแม่งเจอนี่เลย โอ้โหแม่งโคตรบังเอิญอะ โอ้โห โอ้โห อย่างอย่างนี้แม่งโชคดีนะอย่างนี้โชคดีนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บขับรถเลยวะ เฮ้ยหมู่หมู่บ้าน โอ้โห คนอะไรแม่ง perfect ขนาดนี้ perfect perfect หมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้านมาแล้ว มีลาวาให้ตักไหมมีไหม ไม่มี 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 อะไรมองหน้าเหรอฮะ มองหน้าเหรอ อ้าวพยักหน้าด้วยโอเค มองหน้าปะ เออเอาเนี่ยพยักหน้าไป พยักหน้าเหรอหึหึ หึ หึ หึพยักหน้าเหรอหึหึพยักหน้าเหรอหึหึหึ หึ หุย เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวไว้อะไรไว้เจ็ด ไม่แม่งขุดมาเจอเพชรเฉยเลย โอ้โหแม่งคนเลยโคตรโชคดีแม่งตอนตอนหาไม่เจอทีมมาขุดเนี้ย ผมแม่งเจอได้ไงวะ เจอเจอลาวา เจอละเจอละมา เรียบร้อย ทองโอเคแล้วก็ครับอะไรรองเท้า รองเท้ารองเท้ารองเท้าโอเค นี่ทิ้งไป โอเคป่ะเราตามหานี่ต่อ ตามหา Happy Ghast มันมัน Happy Ghast มันมันจะอยู่ตามเออะไรนะ Nether Fos Nether Fossil ป่ะ ใช่ไหม Fossil Nether Nether Fossil แต่แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ไหนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินหาก่อน เผื่อเผื่อมันเจอไง ในตอนนี้ผมอยู่ในนรกแล้วครับแต่ว่าผมยังหา Dry Ghast ไม่เจอซึ่งที่ที่ผมต้องไปตามหามานะครับคือ biome Nether Fossil เอาจริงผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าผมจะไปเจอมันตอนไหนแต่ไหนๆก็มาแล้วก็ค้นแม่งทั้ง map ไปเลยครับ เฮ้ยเจอเจอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะ แป๊บนึงเมื่อกี้เห็น skeleton ใช่ปะเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้ใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยเจอเร็ว โอ้โหแม่งวิ่งมาอย่างนานโอ้โหกว่าจะเจอ แป๊บนึง แป๊บนึง Happy Ghast Happy Ghast มันจะมีอันเล็กๆอะใช่ปะ อันเล็กๆให้เอาไปแช่น้ำ Happy Ghast Happy Ghast Happy Ghast เฮ้ยตัวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนู้นก่อน เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึง ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ไม่มีสองอันเลย หู ไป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 เลยไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยไป รีบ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 เลย แล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน Happy Ghast ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง เฮ้ย <laughs> อู้กว่าจะจื้อแม่ง แล้วก็มีอีกอันนึง มีอีกอันนึง อีกอันนึง โอ้โห ได้สองตัวเลยมาทีเดียว โอ้โห หาตั้งนาน อย่างนี้ถือว่าคุ้มมั้ยเนี่ย ได้สองตัวเนี่ยคุ้มแล้วเนี่ย โอ้โห กว่าจะเจอ โอเค เราต้องเอาแช่น้ำใช่ไหม เราต้องเอา เราต้องเอาแช่น้ำ ทำนี่กัน ทำสัญลักษณ์ไว้ ทำสัญลักษณ์ไว้ ทำนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรื่องเราต้องเอาตั้งให้มันตรงๆ ต้องเอาตั้งให้มันตรงๆ ปั๊บ <laughs> เอา เอานี้เลยอ่ะ โอเค แล้วก็ตั้งให้มันตรงๆใช่ไหม ตั้ง <laughs> แม่งคิดได้ไงวะ <laughs> ปั๊บ หนึ่ง แล้วก็สอง ปึ๊บ เฮ้ย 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 มานี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยว เออ โอเค สวย อ๋อ มัน มันเกิดตัวเนื้อ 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 เดี๋ยวไป ไปหานี่ก่อน ผม ผมต้องไปหาไอ้นั่นใช่ปะ ไอ้อะไรนะ ไอ้หิมะ ลูกบอลหิมะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวไม่อยู่กันสองตัว เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย ไป ขัง เออ เฮ้ย เจอหมาวะ โอ้ เสียดายไม่มีกระดูก โอ้ ลุงนี้ ถ้า ถ้ามีกระดูกนี่เอาไม้อะ เอาไม้มันไปด้วยกันเนี่ย เนี่ยหมาดูดิหมา หมา โอ้ เสียดายไม่มีกระดูกอะ รู้แล้วนะ อ๋อ ไบโอมซากุระวะ เดี๋ยวตอนเช้าตรงนู้นดีกว่า ตรงนั้นน่าจะมีโอกาสเจอเยอะที่สุดแล้ว เพราะมันเป็นแบบเขาสูงเลยอะ อีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีก็ได้นะ ใช่ปะ เดี๋ยวตอนเช้าลองไปดู โอเค เช้าอะ ผมต้องไปนู้นใช่ปะ ที่เราเจอเมื่อคืน แต่ว่า เราต้องไปดูก่อนว่ามันคือไบโอมอะไร เพราะถ้าไม่ใช่เชอร์รี่มันก็ เอ้ยนู่นไง ไอ้ไบโอมใหม่นู่นไง ไอ้พาวการ์เด้นไง ใช่ปะ แต่ แต่รู้สึกว่ามันไม่น่ามีนี่เลย มันไม่น่ามีไอ้ snowball เลย ผม ผมจะหาไปไอ้เร่ง เร่งโต Happy Ghast ไง อย่าเพิ่งนะมันจะมีไหม มันมันมันจะมี snowball วะ ไม่มีโอ้ไม่น่ามีอ่าไม่ไม่เชื่อดูนะ โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้ snowball ไม่มีเลย โอ้โหทำไงวะน่ะ เออกลับด้วยปะ กลับด้วยปะ มาอย่างไกลโอ้โหไม่ไม่เจอเลย โอ้โหเจอหมู่บ้านเนี่ย โอ้ดิเจอหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปแวะก่อน เมื่อกี้เห็นบ้านตีเหล็กอยู่ปะ ใช่ปะ ดูนี้มีอะไรในกล่อง เฮ้ยอ่านมาว่ะ นี่นี่นี่เฮ้ยมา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  เอาไอ้เปียกหายเอาเอาเปียกหาย เอา เอาเปียกเอาเปียกเอาอ๋อ แม่ง <laughs> สรรหามาอะไรไม่ชื่อเปียกวะ เอ้ยนู่น นู่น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 ไง ไอ้ตรงนั้นเราเดี๋ยวต้องไปดูก่อน Happy Ghast โตไหม ไม่ใช่มันโดนฝนไม่ได้นะไม่เอานะ Happy Ghast โตไหมโตโต โต โต อ้าว ไม่โต มันไม่โต โอ้โห S N O W โอ้กว่าจะเจอกว่าเจอ snowball นี่โอ้โหหาโคตรนานอ่ะ ที่เรา แล้วอันนี้มันโอ้โหยังไม่โตสักทีโอ้โห เราต้องมาอันนี้อีกทำให้มันโตอย่างเงี้ยอ้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแม่งโตเฉย เอา เมื่อกี้สองอันไม่โต แม่งโตเฉยเอาตอนเนี้ยเออ ปุ๊บปุ๊บ โอ้ มาดิมาดิมานี่ดิ เอาเฮ้ยเฮ้ย เอา โอ้โห Happy Ghast Happy Ghast ตัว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 โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะ กับการหา Happy Ghast แม่งโคตรลำบาก ถ้าหาเนี่ยโลกมันไม่เท่าไหร่หา snowball นี่ผมหาไม่เจอสักที ฮะ ก็ คลิปนี้ก็จบแล้วเออจบอ่าจบกี่รอบแล้วเออนะ ก็ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอชมกันได้เลยเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปแบบเร็วเร็วๆถี่ๆละเออจะไม่ลงคลิปแบบเดือนละครั้งไม่เอาละไม่เอาละ คลิปนี้ลงเพื่อแม่งโอ้โห สองเกือบสองเดือนเนี่ยค่อยลงเนี่ย แม่งยอดวิวตกหมดโอเคก็สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามมาด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ